เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาแล้วมาเล่นกัน สนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอป๋องแต่งพี่เบิ้มตัวใหญ่ หัวใจสดใสตัวแทนสีแดง แป๋วแหววสาวน้อยแสนหวาน หัวใจเบิกบานตัวแทนสีฟ้า ตรงตรงหนุ่มน้อยแสนซนรักเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียว พวกเรามีใจกลมเกลียว พวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่นเหนียวสามเกลอเพื่อนกัน
วันนี้เสนอตอนถึงเวลาอาบน้ำ ในวันที่ท้องฟ้าแสนสดใส วันนี้ป๋องแปงแป๊วแหววและตงตงชวนกันไปวิ่งเล่นที่ลานกว้าง
โอ้น้อยออก
ใครออกต้องเป็นคนจับ เย้ ฉันได้จับเป็นคนแรก เตรียมตัวนะทุกคน
พร้อมแล้ว
เวลาผ่านไป ป๋องแปงแป๋วแหววและตงตงวิ่งเล่นด้วยความสนุกสนานจนเหงื่อชุ่มตัว จึงชวนกันไปนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ และเมื่อพอมานั่งรวมกัน ทั้งสามคนก็เริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง
หอ ตัวฉันทั้งเหนียวทั้งเหม็นเหงื่อ ไม่ไหวไม่ไหว ฉันขอกลับบ้านไปอาบน้ำก่อนนะ
อืม ฉันก็ด้วย
ฉันก็เหมือนกัน
ที่บ้านของแป๋วแหวว
ร้อนๆแบบนี้ต้องอาบน้ำให้ชื่นใจ ลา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  ลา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  ว้าวหอมจังเลยฉันชอบการอาบน้ำที่สุด
ที่บ้านของตงตง ตงตงกำลังอาบน้ำและเป่าฟองสบู่อยู่ในห้องน้ำอย่างสนุกสนาน
ไปเล่นมาจนเหงื่อชุ่มก็ต้องอาบน้ำให้สะอาด ฟู ฟูฟู สนุกจังเลยสนุกจังเลย <laughs> หอมสดชื่นฉันชอบการอาบน้ำที่สุดเลย
ที่บ้านของป๋องแปง
ล้างคราบเหงื่อออกให้หมด จากนั้นก็ถูสบู่ให้หอมๆ แล้วก็ล้างฟองสบู่ออกให้หมด พอได้อาบน้ำแล้วฉันรู้สึกสบายตัวจัง หอมชื่นใจรู้สึกสดใสดีจริงๆเลย อาบน้ำแล้วตัวหอมชื่นใจ
รู้สึกสบายตัวมากที่สุด
เลย
เวลาผ่านไป
ฉันอาบน้ำมาแล้ว ตอนที่อาบน้ำฉันสระผมด้วยนะ ฉันรู้สึกว่าผมของฉันเริ่มยาวเกินไปแล้ว คุณแม่ก็เลยเล็มผมข้างหน้าให้ฉันด้วยล่ะ
ใช่ใช่ฉันก็เหมือนกัน ตอนอาบน้ำฉันสังเกตเห็นว่าเล็บฉันยาวขึ้น ฉันก็เลยให้คุณแม่ตัดเล็บให้ด้วย
ฉันก็เหมือนกัน ตอนที่อาบน้ำ ฉันสังเกตเห็นว่าพุงของฉันเริ่มป่อง จนมองไม่ค่อยเห็นนิ้วเท้าแล้ว ฉันว่าจะเริ่มออกกำลังกายแล้วล่ะ <laughs>
นี่ก็ใกล้ได้เวลากินข้าวเย็นแล้ว ฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
ใช่ใช่ฉันก็เหมือนกัน บ๊ายบายแป๋วแหววป๋องแปง
บายบายแป๋วแหววตองตอง
น้องๆรู้ไหมคะ ว่าการฝึกอาบน้ำด้วยตัวเองนั้น นอกจากจะทำให้เราได้ทำความสะอาดร่างกายของตัวเองแล้ว ยังทำให้เรารู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายของตัวเราเองอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือ การอาบน้ำจะช่วยให้น้องๆมีวินัย มีความรับผิดชอบ และยังช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยค่ะ